สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้พา มาหากินครับผม นี่ ใส่ไอ้ตุ่มกุ้งไว้น้องนี่แหละครับ ใส่ไว้เจ็ดแปดหลัง เดี๋ยวจะพามายามตุ่มดักกุ้งเขาเนาะ ว่าจะหมานหรือบ่หมาน ไปไปเบิ่งกันดีกว่าครับ หลังแรกใส่ไว้นี่แล้วครับ นี่เสือกมัดไว้นี่ เสือกมัดไว้นี่ โอ้ได้เดี๋ยวจะดึงขึ้นมาเลย โอ้ติดใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย หลังแรก ติดใหม่ติดใหม่ไปทับ คือบ่หลังแรก โอ้โห คืออยู่คืออยู่ครับ คืออยู่คืออยู่ เดี๋ยวจะเอารวม หุบหุบรวมให้เบิ่ง หุบรวมแล้ว โอ้พอได้อยู่ครับ กุ้ง กุ้งสดๆทั้งนั้นเลย โอ้มัน มันมันอยู่ครับ ถึงกุ้งถึงปลาซิวละ เอา ได้หอดปลาดุก เขาหอดปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ย คักบ่ กุ้งกระหลายพุ่นน่ะ กุ้งกระหลายพี่น้องเอ้ยปลาดุกก็ได้เอา เบิ้ง กุ้งคุบเขียบคุบเขียบเลย เห็นบ่ครับ โอ้โห ปลาดุกกับเขาเนาะที่นี่ กุ้งกับหมาน โอ้โหหมานหมานมันหมาน ลังต่อไป ลังนี่ใส่ไว้ ขาง ขางเงาะใหม่เลย โอ้โห ใส่ไว้ขางใหม่เลยลัง นั่น บ่พลาดบ่พลาด บ่พลาดครับบ่พลาด กุ้งสดๆอึ๊บ โอ้ย ขึ้นยากเนาะ นี่ครับ บ่ผาด ปลาซิวกับเขากุ้งกับเขา อู้ ได้ก้อยแท้ได้ก้อยแท้ พวกปลาปลาหน่อยหลายหลายครับ ปลาหน่อยนี่ อ่ามีเวลาเนาะมาหว่านแหได้ได้เลยครับนี่ เสียงนกกระเว้ากับ ไก่ป่า ขันอยู่ทึ่งโน่นครับขันอยู่ทึ่งดอน ยามมื้อเช้านกก็ออกหากินคือกันนี่ละ อีกสองหลังสองหลังใส่ตรงนี้ นี่นี่สองสองหลังนี่ก็พ่อก่อยแล้วครับ แค่สองหลังก็พอก่อยแล้ว นี่ กุ้ง สดสด โดดดงเดงดงเดงอยู่นะครับเห็นไหม นี่โอ้ สองหลังนี่ก็พอก้อยแล้ว เดี๋ยวจังสิไปเทร่วมอยู่บ้าน ผลงาน ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง น้ำมันน้ำมันเริ่มแห้งแล้วเนาะพี่น้อง โอ้โห คักขนาดเลยหลังนี่ หลังนี่คักขนาดเลยครับ <laughs> ปลาซิวปลาซิวก็ได้ กุ้งกับเขาดีโอ้โอ้ หมานหมานครับหลังนี่ นี่พี่น้องเบิ้ง โอ้ <laughs> จุ่ม จุ่มเดียวบักง่ายเลยครับนี่หมานหมาน เหลืออยู่สองหลังครับผม อยู่ในคลอง พาพาลุยลงมาไอ้ กูนำเลย นี่ เห็นแต่เสือก เห็นแต่เสือกนี่นี่ อึบอึบ เห็นแต่เชือก แต่ว่ายกขึ้นแล้วครับแคบแคบแม่ละหนัก เอ้ย ได้ยินเสียงว่าพี่น้อง เฮ้ยเนี่ย หุ่นนะ บื้อ ขบเก็บขบเก็บเลย ปลาซิวโอ้ปลาซิวกับเขาหลาย เดี๋ยวหูบจังหน่อยก่อน เห็นไหมครับ หนึ่งตุ่มเลย อุ้ย สุดยอดสุดยอด <coughs> นี่ กู้มาอีกสองหลัง เบิ่งพี่น้องแต่ละหลังนี่ แต่ละหลังนี่เต็มหมานหมาน โอ้ยปลาซิวก็ได้ก้อยได้นั่นเลย ปะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป เทร่วมเทร่วมอยู่บ้านเนาะไปเบิ่งผลงานโดยรวมแล้วกันอยู่บ้าน ว่าจะสรุปมื้อนี้จะได้หลายปานใด มาหอดบ้านเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เทออก เทออกแล้ว ผลงานโดยรวมมื้อนี้ โอ้หลายหลายนี่ปลาดุกกับเขา เออ เขามาได้จังไดเนาะปลาดุก โอ้ถือว่า สุดยอดเลยล่ะครับนี่หมานมันมันหมาน โอ้ย คักขนาดเลย ได้เป็นโล่เลยได้หนึ่งครับนี่เครื่องหมอ เอาคลิปนี้เนาะก็จะขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมก็ไป เฮ็ดให้เบิ่งแหละครับก็มา หาอยู่หากินจังซี่แหละเอาจะขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม สวัสดีครับ